สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัทไทยคิทเช่นมาร์ทนะคะ มีเครื่องมานำเสนอนะคะ คือเครื่องหั่นหอมนะคะ ตัวนี้สามารถหั่นได้หอมแขกหอมแดงหอมใหญ่หั่นได้หมดเลยนะคะ ตัวเครื่องเขาจะเป็นสแตนเลสนะคะ ทั้งตัวเลย วันนี้เราจะทดลองสินค้าก่อนที่จะออกส่งให้กับลูกค้านะคะ เราจะให้ลูกค้าเข้ามาที่โรงงานของเรานะคะ เพื่อทำการทดลองและสอนวิธีการใช้งานล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะคะในเครื่องนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามหรือว่าทักไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง หก หก สี่ เก้า สอง หนึ่ง แปด และ ไลน์นะคะ N O O L E K หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ไม่มีแอดนะคะ ลูกค้า ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้า ทางบริษัทไทยคิทเช่นมาร์ทนะคะ ยังมีสินค้าอื่นๆอีกนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องอะไรแบบไหน สามารถสั่งได้หรือเข้ามาชมสินค้าได้ที่บริษัทได้เลยค่ะ โรงงานของเราจะทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำอาหารทุกชนิดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ หรือเครื่องที่หาตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีนะคะ ทางโรงงานของเราสามารถสั่งทำได้ค่ะ ทักมานะคะ สวัสดีค่ะ